ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون وقد قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสั่งเสีย กำชับใช้พวกเรา ให้เรานั้นเป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่บนหลักของการตักวา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวาก็คือการปฏิบัติ ตามคำสั่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละเว้นออกห่าง จากสิ่งที่เป็นข้อห้ามทั้งหลาย เพราะการที่เราเป็นผู้ที่ ดำรงตนอยู่บนการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้เรา ได้รับการปกป้องคุ้มครอง จะทำให้เรา พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ เป็นการย้ำเตือน พวกเรา ในเรื่องนี้ไว้ พระองค์ทรงเรียกบ่าวของพระองค์ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ โอ้บรรดา ศรัทธาชนทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจง ตักวาต่ออัลลอฮ์ ฮักกะตุกอตีอย่าง จริงจังอย่างแท้จริง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ตายเว้นแต่จะตายในฐานะของผู้ที่มีความ ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็หมายความว่า ตลอดชีวิตของคนเรา ก็จะต้องเป็นผู้ที่ ดำรงตนอยู่บน หลักคำสอนของศาสนา เป็นการเรียกร้องเป็นการย้ำเตือน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน คุตบะห์วันศุกร์ก็จะมีเงื่อนไขหนึ่ง ของคุตบะห์ก็คือการกำชับกัน การสั่งเสียกันย้ำเตือนกัน ให้เราได้มีจิตสำนึก ในเรื่องของการตักวา ที่เราจะต้องย้ำเตือนกันในเรื่องนี้ ก็เพราะว่า ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่มุ่งไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นชีวิตที่ ไม่ว่าเราจะประกอบการอะไร ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งก็จะถูก นำไป ตัดสิน โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น ถ้าคนเราไม่มีหลักความเชื่อตรงนี้ หรือเราละเลย จากเป้าหมายตรงนี้ก็แน่นอนว่า ชีวิตของเรา มันก็จะหันเหออกไป จากเป้าหมายที่แท้จริง มันก็จะนำเราไปสู่ หนทางอื่น ที่ทำให้เรานั้นต้องเบี่ยงเบน ออกไปจากหลักคำสอนของศาสนานั่นเองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แน่นอนที่สุดว่ากุรอาน ได้บอกเราในเรื่องของดุนยา ได้เตือนเรา ในเรื่องของดุนยาว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรง ให้ดุนยามาเป็น ที่อยู่อาศัยของพวกเรา แล้วพระองค์ก็บอกเราว่า ชีวิตบนโลกดุนยา เป็นเพียงแค่ทางผ่าน เป็นชีวิตที่เรา นะ มีชีวิตขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำหน้าที่ของเรา เพื่อที่จะได้กลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นหลายๆอายะห์ ที่อัลลอฮฺบอกไว้ เช่น วะลา ตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยา วะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลกอรูรที่อัลลอฮฺเตือนไว้เกี่ยวกับดุนยา ก็คืออย่าให้ดุนยา นั้น มาหลอกลวงเรา ไอ้คำว่าหลอกลวงก็หมายความว่า ทำให้เรา สำคัญผิดนะหรือทำให้เป้าหมาย นะที่ มันถูกต้องนั้นมันเบี่ยงเบนไป นะเช่นบางคนคิดว่าดุนยา คือสิ่งสุดท้ายแล้ว นะของชีวิตนะเพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตบนดุนยามันสั้น ก็จะต้องขนขวายให้มากที่สุดหลายคนคิดว่าการขนขวายเพื่อความสุขในชีวิตก็คือกำไรของชีวิต แต่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่ากำไรของชีวิตคือการที่เราแสวงหาความสุขโดยไม่มีข้อจำกัด แต่กำไรของชีวิตในสุเราะห์อัลอัสที่อัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์ตกอยู่ในความขาดทุนนั้นคือใครคือคนที่มีอีหม่านและปฏิบัติในเรื่องของคุณงามความดีเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตัดสิน นะครับว่าชีวิตที่มันสั้นลงทุกวันนั้น มันจะไม่สูญเปล่า มันจะไม่ขาดทุนก็ต่อเมื่อเรา รู้ว่าใครเป็นพระเจ้า เราปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงใช้เอาไว้ เพราะนั้นวันนี้ก็อีกอายะหนึ่งสั้นๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าอะไร พระองค์ทรงตรัสว่ายาอายุฮัลอินซาน โอ้บรรดา มนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเรียก คนเราทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นมุมิน ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่ก็ตาม พระองค์ทรงบอกว่าอะไร อินนะกะกาดิฮุน แท้จริงพวกท่านนั้นเป็นผู้ที่กาเดีย กาเดียหมายถึงผู้ที่ เป็นผู้ที่อะไร เป็นผู้ที่ ดิ้นรนขนขวาย นะในภาษาอาหรับ เขา อธิบายคำว่า กาดิฮุนหมายถึงซาอุนอิลาร็อบบิกะซะยันวะอามิลุนอามาลัน นะก็คือคนที่แสวงหา แสวงหาในสิ่งต่างๆถามว่า เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเกิดมาเนี่ยแสวงหาไหมล่ะก็แสวงหา นะครับไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของดุนยา นะเราตื่นมา คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องไปเข้า ตามหน้าที่ของเขา คนมีงานก็ต้องไปทำงานต้อง ดิ้นรนขนขวายเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะได้ปัจจัยต่างๆถ้าเราจะพูดว่าเพื่อให้ได้เงินมามันก็ตามนั้นนะครับเพราะปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไปขึ้นอยู่กับรายได้มันขึ้นอยู่กับเงินทองที่เราจะต้องแสวงหาเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ ว่ามนุษย์นั้นต้องแสวงหา พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้โลกนี้เป็นโลกแห่งการแสวงหาโลกที่เราจะต้องขนขวายถึงจะได้ ไม่มีใครที่อยู่เฉยๆแล้วได้มานะครับไม่มีหรอกเว้นแต่ว่าเขาจะต้องทำงานทำหน้าที่ นะทำในสิ่งที่เขารับผิดชอบเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ย นะเราแสวงหาสองซี่ถ้าเราพูดถึงในฐานะ ของคนที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ในฐานะของคนที่เป็นมุสลิมมุมิน นะทุกคนก็จะแสวงหาอยู่สอง หนึ่งก็คือแสวงหาผล ที่จะได้รับในโลกดุนยา นะครับเรามีหน้าที่อะไรเราก็ต้องไปทำหน้าที่นั้น เราตื่นขึ้นมาตอนเช้า นะถ้าเราตัดเอาซีกของอาคิเราะห์ออกไปเนี่ย เราจะเห็นเลยว่านะตื่นมาเนี่ยเราต้องอะไร เราต้องกินอาหารเช้ากันก่อนแล้ว นะแล้วก็ออกไปหางานทำไปทำงาน คนที่มีงานประจำก็ทำหน้าที่ไป คนที่ทำแบบรายวัน ก็ต้องไปแสวงหางานที่เขาจะต้องไปทำเพื่ออะไรก็เพื่อให้ได้มาซึ่งผล ผลประโยชน์นะที่เราจะได้รับแล้วเราก็เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เอาไปให้คนที่เราต้องแบกรับภาระดูแล ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียหรือใครก็ตามที่เขาจะต้องพึ่งพาอาศัย ผู้นั้นหรือตัวของคนคนนั้น นั่นคือซีกของอะไรของโลกดุนยา ถามว่าต้องใช้ความมุ่งมั่นบากบั่นไหมต้องตอบก็ใช่ต้องเหนื่อย นะครับต้องเผชิญ ต้องผจญ นั่นคืออะไร สิ่งที่เราแสวงหาในโลกดุนยา แต่ถ้า เรามองอีกซีกหนึ่ง ในซีกของอาคิเราะห์เราก็ต้องแสวงหาเช่นเดียวกัน ต้องเหน็ดเหนื่อยเช่นเดียวกัน นะตื่นมา อันดับแรกนะถ้าดุนยาเราต้องรับประทานอาหารสร้างกำลังให้เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา แต่ถ้าอาคิเราะห์ ก็ต้องปฏิบัติ ในสิ่งที่เป็น วาญิบต่างๆฟัรดูต่างๆ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติเอาไว้ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละหมาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาด การละหมาดนี่ถือเป็นอะไร ถือเป็นเรื่องหลักนะถ้าเปรียบเทียบการละหมาดคือการทำงานคนที่ละหมาดทุกวันนั่นก็คือคนที่มีงานหลักเป็นประจำ เป็นเป็นอะไรเป็นอิบาดะห์หลักเป็นอามันที่เป็นหลัก นะนั้นเราจะเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนคนไม่ละหมาดเท่ากับคนตกงานไม่มีงานทำ คนไม่มีงานทำถามว่ามีรายได้ไหม คำตอบก็คือศูนย์บาทถ้าไม่ทำอะไรเลยนี่ไม่มีอัพเข้ามาในบัญชีหรอก นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำอามันอิบาดะห์ อะไรมันจะอัพเข้ามาในบัญชีของเราล่ะ มันก็ไม่มีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นมนุษย์ ไม่ว่าจะใครก็ตามต้องเหนื่อยอัลลอฮ์บอกเลยกาที่หุ่นต้องอะไรต้องขนขวาย ต้องดิ้นรนต้องมานะพยายามเพื่อให้ได้มา เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรซึ่งผลหรือสิ่งที่เรา มุ่งหวังเอาไว้ นะครับกัดฮัน ฟามูลากีอัลลอฮ์บอกเลยว่าเขาจะต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วมาเน้นอีกอีกรอบนึงอีกว่าเหนื่อยแน่นอนนะ อินนากะกาดิฮุนอินนานี่เน้นแล้วแท้จริงท่านหรือมนุษย์ ต้องดิ้นรนขนขวายเอาให้ให้เป็นระดับไหน บางคนอาจจะคิดว่าโอ้คนไปเป็นนายกไม่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะครับลองไปเป็นดูได้นะหรือไปรับตำแหน่งอะไรที่มัน ดูเหมือนว่าโอ้โหสะดวกสบาย แต่คนเนี่ยยิ่งมีภาระกิจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์บอกไว้นี่เป็นไปตามนั้นอินนะกะ กาดิหุนแท้จริงท่านต้องเหน็ดเหนื่อย ยิ่งเราเป็นมุมินเป็นบ่าวของอัลลอฮ์สองซีกเลย นะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของดุนยา เหมือนคนอื่นเขาแล้วยังต้องอะไรเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์ คนอื่นเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เขาไม่ต้องละหมาดซุโบฮ์เขาไม่ต้องคำนึงถึงแต่เราไม่ได้ นะเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮีเราต้องได้ นะสองรอกาตต้องได้ สองรอกาตก่อนซุบฮีต้องได้ แล้วก็สองรอกาตซุบฮีต้องได้ สี่รอกาตซุฮรีต้องได้ สี่รอกาตอัสรีต้องได้สามรอกาตมักริบต้องได้ แล้วก็ปิดท้ายของวัน สี่รอกาตในเวลาอิชาต้องได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นในซีกของอาคิเราะห์เราก็จะต้องมุ่งมั่นเราก็จะต้องเหน็ดเหนื่อย แค่ละหมาดนี่เราพูดก็ไม่จบแล้วในเรื่องนี้นะครับบางคนนี่นะทำงานบางทีนอนดึกแต่เช้าถามว่าตื่นมาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสี่ครึ่ง ตีสี่อะไรเนี่ย นะมันง่วงแสนง่วงก็ต้องฝืน ยังไงก็ต้องขึ้นมาอะไรมาละหมาดเห็นไหมครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือหัวใจของคนที่มีอีหม่านเขายังไงเขาก็ต้องฝืนต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอามันอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่ทั้งหมดทั้งมวล ไอ้ความเหน็ดเหนื่อยไอ้สิ่งที่เราต้องขนขวายพยายามนั้น อัลเลาะห์บอกว่าอะไรฟามูลากี สุดท้ายมันไปจบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือเราจะต้องไป พบกับมัน ไอ้คำว่ามูลากีฮีนะดอมีรหรือคำสรรพนามคำนี้ นักวิชาการอธิบายไว้สองใน หนึ่งก็คือกลับไปหางานที่เราทำ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรไว้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายเราต้องไปเจอมันก็หมายความว่าต้องไปรับ เอาผลของการปฏิบัติอันนั้น นะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี อีกอันหนึ่ง นะคำสรรพนามนี้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้จะเป็นภาพรวมก็หมายความว่าสุดท้ายเราต้องไปพบพระองค์แล้วพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ชำระตัดสินนะตัดสินว่าไอ้ที่ทำเนี่ยถูกหรือผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรเรื่องศาสนา นะครับเรื่องศาสนาเนี่ยมันจะต้องถูกตัดสินเราละหมาด กันห้าเวลา นะเราทำเนี่ย เราก็ต้องไปถูกตัดสินว่าไอ้ละหมาดที่ทำเนี่ยอัลลอฮ์รับ กี่เปอร์เซ็นต์อัลลอฮ์รับหรือไม่รับได้หรือไม่ได้ นะการถือศีลอดการทำซอดาเกาะห์ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในเงื่อนไขที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้หรือไม่ ถ้ามันตรงก็ได้รับเพราะฉะนั้นผู้ที่ตัดสินสุดท้าย นะของทุกชีวิต คือใคร คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลงานที่เราปฏิบัติบนโลกนี้ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องที่มันไป โยงไปสู่การอิบาดะห์ทั้งหมด ก็จะต้องไปถูก ตัดสินโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเหมือนเราส่งงาน นะครับทำงานเสร็จแล้ว นะมาลาอิกะห์รวบรวมข้อมูลทั้งหมดในชีวิตของแต่ละบุคคล แล้ววันนั้นเขาก็จะกลับไปได้กลับไปพบมันเพราะฉะนั้นนี่คืออายะห์สั้นๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกมากล่าวแก่เราเพื่ออะไรเพื่อเตือนสติ เพื่อให้รู้เถิดว่า แต่ละก้าวของชีวิตเรา นะที่เรากำชับกันนักหนากันว่าให้อยู่ในคำว่าตักวาเนี่ย นะก็คืออะไรคือเราจะต้อง กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กลับไปแค่ตัวเรา แต่เราต้องกลับไปพร้อมกับ สิ่งที่เป็นอามานะห์ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้เรามาปฏิบัติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราในฐานะ ของคนที่เป็นบ่าวของพระองค์ที่ได้ถูกเรียกว่าเป็นมุมิน นะถูกเรียกว่าผู้อะไรผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้น คำว่าผู้ศรัทธาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เราจะต้อง ปฏิบัติเราจะต้อง กระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบหมายเอาไว้เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายวันนี้เราทำอิบาดะห์ นะเราจะยังมองไม่เห็นอย่างที่ผมมักจะย้ำเตือนแต่งานบนโลกดุนยาคำว่าดุนยามาจากคำว่าดานาที่แปลว่าอะไร มันใกล้เพราะฉะนั้นดุนยาไขว่คว้าได้หมด ดุนยาเราได้ลิ้มรสมัน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะลิ้มรสของความหอมหวานลิ้มรสของความอร่อยอร่อย บนโลกดุนยาเราได้รับนะครับหรือความขมขื่น ก็ได้รับบนโลกดุนยาเพราะฉะนั้นดุนยาทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏหมดเราทำงานสิ้นเดือนเราได้รู้เลยว่าเราจะได้ผลของการทำงานนั้น คิดเป็นคณิตศาสตร์เท่าไหร่ นะกี่บาทกี่หมื่นกี่แสนเรารู้แต่ถามว่าละหมาดมา ชั่วชีวิตเนี่ย อัลลอฮ์ให้เราเห็นไหมว่าละหมาดของเรามันได้เท่าไหร่ไม่มีหรอกครับ แต่ถามว่าเราเคยท้อไหม เราเคยถอยไหมเราเคยเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย พรุ่งนี้ลาสุโบฮ์สัก สองรอกาตเถอะไม่มีหรอกครับคนอีหม่านจะไม่เคยคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันที่เรา กลับไปหาอัลลอฮ์เราจะเห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาหาเราทันที นะไม่ต้องรอถึงวันอาคิเราะห์วันฟื้นคืนชีพแต่วันที่เราลงไปนอนในกุโบร์สิ่งเหล่านี้จะมาให้เราได้เห็นมาปกป้องเรามาป้องกันเรา ไม่ว่าจะเป็น ทางปลายเท้าซ้ายขวาเบื้องบนศีรษะของเรามีหะดีษรายงานไว้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมาเมื่อเราพ้นจากโลกดุนยาไปแล้วจะมาอะไรจะมาปกป้องเรา จะมาเป็นเพื่อนเราในวันที่เราไม่มีใครอยู่นะวันที่ทุกคนไปส่งเราร้องห่มร้องไห้ วันนั้นแต่ทุกคนก็จะกลับไป สิ่งที่เคยเป็นของเราก็จะกลับมาสู่ดุนยานี้กลับมาสู่สภาพเดิมแต่เหลือเราเท่านั้นเพียงลำพัง ที่อยู่ในอาลัมบารซักแต่เราจะไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนถ้าตราบใดที่เรามั่นคงอยู่ในหลักคำสอนของศาสนาตราบใดที่เราเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติเอาไว้ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่จะมาอะไรมาคุ้มครองพวกเราเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับอายะสั้นๆนี้เตือนสติเรา แล้วก่อนที่จะจบคุตบะห์ในวันนี้อยากจะนำเอาหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับรายงานโดยอบูดาวูดเป็นหะดีษที่ ยิบรีลอะลัยฮิสสลามได้กล่าวกับท่านนบีนะครับกอละยิบรีลยามุฮัมมัด ยิบรีลได้บอกกับท่านนบีว่าโอ้มุฮัมมัดอิชมาชิตะ นะฟะอินนะกะ มัยยิตุน บอกว่าอะไรมุฮัมมัด จงมีชีวิต ตามที่ท่านต้องการเถิด จะจะมีชีวิตแบบไหนเอาเลย นะอันนี้บอกนบีเนี่ยมันเตือนมาถึงใคร เตือนมาถึงเราด้วย นะใครที่ยังไม่เชื่ออัลลอฮ์ใครที่ยังจังอยู่เนี่ยให้รู้เถิดว่าเอาเลยจะเอาไงก็เอาแต่ให้รู้เถิดว่าอินนะกะมัยยิตุนสุดท้ายคุณต้องตาย นะอันนี้คือข้อเท็จจริง แล้วยิบรีลยังบอกอีกว่า วะฮบิบ มาชิตะฟะอินนะกะมุฟาริกะ แล้วท่านจะรักใครจะหวงแหนอะไร เอาเลยตามสบาย แต่ให้รู้เถิดว่า สุดท้ายแล้วที่ท่านกอดมันไว้ สุดท้ายแล้วที่ท่านรักมันเหลือเกินที่ท่านทนุถนอมเหลือเกินนั้น มันจะต้องจากกัน ยังไงก็ต้องจากกัน ไม่เราจากมันมันก็จากเรา มันมีอยู่แค่นั้นและนี่คือความเป็นจริงของอะไรของโลกนี้และสุดท้าย ยิบรีลบอกว่าอะไรวะมัน มาชิตะฟะอินนะกะมูลากีและจงทำอะไรก็ตามที่ท่านต้องการทำเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทำเนี่ยมันก็มีอยู่สองก็คือทำให้ถูกหรือว่าไม่ต้องแคร์ว่ามันจะถูกหรือผิดมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละกับการปฏิบัติของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงเล็บไปเลยว่าในเรื่องของศาสนา เพราะเรื่องของดุนยาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นะผิดถูกถ้ามันไม่เป็นเรื่องของศาสนามันก็เคลียร์กันได้เหมือนเราฝ่าไฟแดงโอเคเคลียร์กันตำรวจมาเอาใบสั่งไปคุณไปเสียค่าปรับจบไม่จบแต่ถ้าเรื่องศาสนาคุณทำผิดเหมือนฝ่าไฟแดงถามว่าจบไหมไม่จบ ตราบใดที่ถ้าเราปล่อยมันเลยตามเลยนะเพราะอะไรเพราะเขารอเช็คบิลอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเช็คตัวเองซะก่อน ก่อนที่จะถูกไปเช็คข้างหน้าวิธีเช็คมีไม่มีถ้ารู้ว่าผิดทำไงเตาบาตัวซะแก้ไขซะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์จบนะไม่ต้องไปเสียค่าปรับเหมือนฝ่าไฟแดงง่ายจะตายเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ให้ได้ไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดเพราะนั้นอิบรีลเตือนว่าอะไร นะจงมีชีวิต จงปฏิบัติ ตามที่ท่านปฏิบัติเถิดจะทำอะไรทำแต่ต้องเคลียร์นะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วฟะอินนะกะมูลากีท่านจะต้องกลับไปพบมันถ้าเป็นสิ่งที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์มันก็จะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขให้แก่เราถ้าเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เรายังดื้อต่อพระองค์สิ่งนั้นมันจะกลับมาเป็นโทษให้กับตัวของเราในที่สุดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟี กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะอ์ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอัฮซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์ วะค็อยรัลฮัดฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบินญะมาอะฮ์ฟะอินนะยะดัลลอฮ์มะอันญะมาอะฮ์ฟะมันชัซชัซฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮัลอาซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนอะกิมิสศอลาฮ์
الله أكبر الله أكبر.